อร์สองค่ะ
เบอร์สอง
พี่น้องอันนี้เป็นการเลือกไข่เพื่อ
พวงปากกาเลือกเบอร์สอง อย่าจับเด้ออย่า
อ่า เลือกไข่เพื่อเอารางวัล
เดี๋ยว ลำดับสุดท้ายคือเบอร์
เบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์
ที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ ชิดค่ะอย่า
เตรียมหน้าผากไว้
ชิดชิดกันค่ะชิดชิดกันค่ะผู้เข้าประกวดชิดชิดกันนะคะ
ชิดชิดกันชิดชิดกันชิดชิดกันตัวประกวดชิดชิดกันเออ
เรา เราเราจะ
เอา เอาเนี่ยขังเทิงนี่ละ
เราจะบรรเลงดนตรีก่อน
เออบ้าบ้าบ้าบัตรเป็นเล็กเลยนับหนึ่งหอดหา
พอดนตรี เอาเลยจิ
เออเลย นับหนึ่งถึงห้า
อ่ะนับซอยกันเด้อ
ตอบพร้อมกันนะ หนึ่ง สองสามสี่ตอบครับ ตอบตอบแข็ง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  ตอบแข็ง
ผัวจะ ผัวชนะ นะ นะ
นางเอกบิกกี้ศรีนานวลครับ ปูปูเพิ่นเลือกแล้วล่ะ
ปูเพื่อเลือกหลาเอ้ย
และ ผู้ที่จะได้เชิญขันหมากเบงในงานออกพรรษา
ละ มึงว่าจะไหนก่อ มึงว่าจะไหนก่อมาหันผู้ใดต่อใครยังก่อ
อันบริสุทธิ์จริงๆเหรอเนี่ย
บริสุทธิ์ค่ะไม่เคยมีผัวไม่เคยมีเมียค่ะ
โอ้
และมีข้าวสากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่บิ๊กกี้ศรีนานวล
สีนานว ล เอาปอนไข่บาทนี่เมื่อมันบ่ายไข่ดิบแล้วเนาะกะซางเอากิน มือเข้าบายไข่ดิบแล้วนะคะ มือขวาปอนไข่อายมือซ้ายปอนไข่นาง เออเอากินเออเอาลำดับต่อไปเรียนเชิญ
ครับ
เรียนเชิญ
หัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพอ
ค่ะหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลิน
แล้ว ไปทุกมีหนีหนีสูลงไป
บ่ได้ที่ใด
มึงบ่ได้ที่
บ่มีที่เขาเอาที่
เขาเขาได้สาย
เออ
เดียว
สะพายอยู่นี่เขาได้สายสะพาย
โอ้สายสะพายมามาเอาสายสะพายก่อนเร็วๆ
ขอเรียน ขอเรียนเชิญ หัวหน้าบูธนะคะมอบสายสะพายที่โอ้ย
เอาแน่
เขาจีมอบร่างบ้านเรายืนซื่อๆ
เอานั่นรับสายสะพายจากหัวหน้า
ค่ะมอบผ้าบวชต้นไม้นะคะ
ผ้าไตบางสกุลไตเปิด
เออ ค่ะขอบคุณนะคะในลำดับต่อไปมอบให้กับพระเอกแบงค์นะคะ
ขอบคุณครับเอานางเอกบิกกี้เฮา
สายสะพายนางเอกบิกกี้ศรีนานวลพร้อม
ผู้ได้รับรางวัล
พร้อมคาถาทิงเกอร์เบลมงกุฎจากลิซซี่ดวง นะคะจากร้าน Welcome to ยี่สิบบาทออนไลน์นะคะ แล้วพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะเสียงปรบมือด้วยค่ะ จะได้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับศาสตร์เหลาบันเทิงศิลป์
โดยการ
สื่อวิญญาณกับ
ซึ่งหมายความว่าพรุ่งนี้ครับผู้ที่ได้ตำแหน่งนี้
เออ
โอ๊ย
แม่หยังอีกชัวเอามันไปเก็บถั่ว
เป็นแบบไหนนี่
อันแม่โอ
ลงไปลงไปโอ้ยไปหานางนาพูนะ
โอ้ย อีผากเลยเนาะ
ก็ให้นางเอกวิกกี้กล่าวความรู้สึก
ครับ
ค่ะในการได้รับตำแหน่งเป็น
การรับรางวัล
ขอสามคำความรู้สึกสามคำ
เออ
อ่า
เริ่มค่ะ สร้างอีพวงค่ะ
โอ้
อะไรนะคะสร้างอีพวงอันนางเอกพวงให้สามคำแสดงความยินดีกับนางเอกบิกกี้
ให้สามคำ
ไปอยุใส่กับแพ้เบอร์
เอา
สามคำ
มันบอกฟังคำถามมันบอกฟังคำถามเลย
เอาสวดสวด
บอกความมวลความซื่นก่อน
พรุ่งนี้นางเอกวิกกี้เองที่ได้รับรางวัลรางวัล
เออเอา
นะครับ
มาศิลปินอันเอาตะผู้เขาประกวดก็ได้มามวนน้ำกันเอาผู้ว่าเขาประกวดกับมามวน
ค่ะ
โยนาฮาน
นาน
มอบผลเวทีนี่ให้นางเอกบิกกี้สวัสดิ์
เออ
ลองเพลงเลย
สำหรับผู้ชนะเอาไปไหน
ขอเป็นแรงใจคีดีค่ะ
ขอเป็นแรงใจคีดอเด็กมาส่งท้ายพี่น้องกับนางเอกบิกกี้สีหน้านวลเมื่อนี้พาพี่น้องมวลซื้อนวลแซ่ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกๆคนเด้
โอ้ คร
อถือัว่า
จบแล้ว
บ
เป็นกำลังใจลูกหลานนะครับเพชรกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของเฮานะครับ
พี่น้องเดี๋ยวจะไปตัดคลิป ในไลฟ์มาให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนนะครับหรือถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง
ฝากพี่น้องไว้แน
ความห้าความสนุกก็คือเข้าไปดูในไลฟ์สดเลยไลฟ์สด
่ เปิดฤดูกาลสร้างเราบันเทิงศิลป์พุทธคุณว่าท่านในหูเขามาไหมติดตามทาง
ค่ะ
ที่เพจซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
เพจตอนนี้เพจของเราเพิ่มขึ้นแสนเจ็ดกว่าแล้วพี่น้องโอ้
โอ้ ขอบคุณสวัสดีค่ะทั้งเพจที่ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นตอนนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคน
ย เมน
ครับผม
โอ้ยฝากพี่น้องกันสิบสองตุลาคม
สองตุลาคมครับที่
เปิดฤดูกาลซานเราบันเทิงศิลป์
กองกลางบ้านอ้นนะครับ
เมนอยู่บ้านโอนของเราเนี่ยล่ะพี่น้องครับเอ้าขอเป็นแรงใจนางเอกบิกกี้สีหน้านวลทรงไทยผลงานเพลงนี้ก่อนสิอำลาพระจากพี่น้องส่งเข่านอนเด้อ
ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บิกกี้สีนานวลนะคะฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่ตา ทางยาสนาอย่างอมือเข้าเบาอย่างอเท่าให้นางมองทางซ้ายนั้นแม่นนองขวาแม่นพี่ที่เคียงขวานเลยหวนไปถึงการไกลอย่าพึ่งไผสิมาช่วยบัดหาสวยยังมีน้องเอาไป
ขอขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคอมเมนต์ทุ แช่นะครับขอบคุณทุกคะแนนที่มอบให้กำลังใจจากทีมงานสาวน้อยบันเทิงศิลป์ในการประกวดมีดข่าวสากปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวมวนตรงท้ายพี่น้อง
ฝากซอยเชียร์ซอยสนับสนุนสร้างเราบันเทิงศิลป์ปีที่สาม
มวนตรงท้ายน้ำกันนะครับ
อยู่ห่างเพียงใดเราตั้งใจไม่ไกลสู่เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่หากเธอคำว่าเอออุปสรรคนานาฉันรู้ดอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาลินรินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือคนพร้อมก็ยอมพลี
อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งความมวลความมั่นนะครับจะขอไปเบิ่งต่ออยู่ที่
ใจดวงนี้จริงจังตั้งตอนใจดวงนี้จริงจังตั้งตอนได้ที่พอที่เราหนาวหน้าเศร้าสอนก็นั่งสับสนในใจอยู่หลายต่างคนเป็นคนละความบอกอยู่
เพจซานเล้าบันเทิงศิลป์นะพี่น้องเด้อ ค้นหาคำว่าซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะครับเขาไปกด เขาไปกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับ
โอ้ ที่สุด
แล้วก็วันที่
โอ้
สิบสองตุลาคมนี้นะครับ
ที่สุดตั้งตอนอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนส่วนทั้งแม่แรงใจของคุณความเป็นตำรวจ
สิบสองตุลาคมนี้ เปิดฤดูกาลหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ที่เกาะกลางบ้านอ้นนะพี่น้องเด้อ
ใจหุ่นนักเจ้า
บ้านอ้นอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดความสนุกความมวลความซืน
ปัญหามากมายคนร้ายชะกันและช่างความต่อสู้
ที่พาพี่น้องมวลจนว่าซอดแจ้งเลยนะครับ
ใครใครลบหลู่เราคนเขาพูดช่างเขา
ตอนนี้ก็ขออนุญาตเบาแทรกเพลงไปก่อนเนื่องจากว่า
ไม่เกี่ยวมือสามสู้
กลัวเป็นผลงานเพลงลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวมันจะ
ย้ำว่าเรา ตั้งใจสู้เขาเหมือนน้อยกับระครหลวงแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอยากรู้ว่าพี่อยากรู้ว่าเธอเธอทนหัวน้องเป็นแรงใจ
มีปัญหาในการอัพคลิปนะครับ ฟังเป็นบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง จบไปแล้วนะครับสำหรับ
ขอเป็นไกลแรงใจอีกแน่ขอเป็นไกลแรงใจอีกแน่จะแรงใจให้พอใน
ไลฟ์ไลฟ์กลุ่มเปิดพี่น้องไลฟ์กลุ่มเปิดอยู่ที่เพจสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์นะครับไลฟ์ชมฟรีไลฟ์กลุ่มเปิดนะครับ
ต่อมา หากพี่นั่นหากพี่รักพี่นะคือแรงใจหากเป็นสายบ่อยมา
สำหรับ ทีมมิตรข้าวสาก
ชา
ประกวดนางงามอ่า
ไบ่ไม้ฟ้า
นางงามบุญข้าวสากนะครับ
ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งลูกหลานทีมงานสารบันเทิงศิลป์หวังว่าพี่น้องให้การสนับสนุนที่มีอีพีต่อไปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆความคิดฮอดคิดถึงลูกหลาน
ก็จบลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆให้พี่น้องได้ ร่วมม่วนร่วมสนุกกันอีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมไปติดตามที่เพจสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์เด้อแล้วก็ฝากติดตามที่
อาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละครั้งก็ยังดีก่อนสิเปิดฤดูกาลทำการแสดง
Facebook เอกอภิวัฒน์ด้วยนะครับ
สิบสอง ตุลาคมที่บ้านอ้นจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ